เข้ามาหนึ่งคันครับกับ Isuzu mu X 1.9 DVD ครับนี่รถสวยๆอย่างนี้ครับตัวรถ 2016 ครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ daytime ครับ นี่ไฟโปรเจคเตอร์แบบ daytime ครับมีไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ คันนี้มีชุดแต่งสเกิร์ตหน้าหลังนะครับเป็นตัว mu X ครับสวยๆดุๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับ กระจังหน้าสวยๆครับนี่ ตัดด้วยโลโก้ Isuzu ตรงกลางอย่างนี้ครับชุบโครเมียมครับ เป็นตัว 2016 ครับ ใครที่ตามหาอยู่โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือ add Line เบอร์นี้ได้เลยครับนี่ คันนี้มากับล้อเดิมนะครับขอบ 18 ครับ บันไดข้างครับติดตั้งมาให้สภาพสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ติดตั้งมาให้สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เดินเส้นสายลวดลายมาสวยมากครับคันนี้กับ Isuzu 1.9 mu X ตัว DVD ตัวนี้ครับนี่ ล้อปัดเงานะครับขอบ 18 สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสเกิร์ตหลังครับ นี่มีท่อแต่งมาให้นะครับเป็นท่อหล่อครับคันนี้ พร้อมไฟทับทิมคู่ล่างครับไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะครับ ใครที่ตามหาโทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือ add Line เบอร์นี้ได้เลยครับ นี่ครับ ตัวรถสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับภายในครับ เบาะพับเอนนอนได้ครับ นี่ครับ ทำให้ห้อง ข้างหลังเก็บของสัมภาระได้เยอะครับ นี่สายครอบครัวครับสายเที่ยวนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับ ใครที่ตามหาอยู่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับกับ Isuzu mu X 1.9 DVD ตัวนี้ครับ นี่ครับตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับตำหนิเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมดครับ ไม่ต้องห่วงครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเรา warranty ให้ครับ นี่ครับช่องเก็บของด้านหลังครับ นี่ครับ นี่ ปิดเรียบร้อยสวยงามครับคันนี้ นะครับ ครับคันนี้มีกล้องเดิมจากโรงงานนะครับกล้องมองถอยหลังครับนี่ ครับสเกิร์ตแต่งสวยๆอย่างนี้เลยครับกับตัว 1.9 คันนี้ครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันซุ้มล้อคมชัดมากครับเป็นสันอย่างนี้เลยครับ ช่วงล่างสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับชุดแต่งครับฝาบันไดข้างครับนี่ฝาข้างครับ สวยอย่างนี้เลยคันนี้เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะครับ ใช้ปุ่ม Smart Entry ครับปลดล็อกประตูครับ คันนี้กระจกฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ นี่มาพร้อมเบาะหนังครับ สภาพสวยครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ คันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่ครับลื่นไหลปกติครับ ไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับ นี่มีลูกเล่นครับ ของเพจข้างมีไฟนะครับคันนี้เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้า มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction ครับ พร้อมหน้าจอ touch screen ครับ ระบบแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นี่ภายในดำสวยๆอย่างนี้เลยครับ คันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับ ปุ่ม push start ครับเหยียบเบรกหนึ่งทีครับ เหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัยครับ มาพร้อมหน้าจอแบบคลาสสิกครับ หน้าจอคลาสสิกตามสไตล์อีซูซุครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 28,410 กิโลครับ สวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมหน้าจอ touch screen ครับ นี่ครับ ฟังก์ชันลื่นไหลครับ หน้าจอใช้ได้ปกติครับ เป็นระบบ Air Auto นะครับอันนี้เป็น Air Auto เลย เย็นฉ่ำครับ ปรับลดอุณหภูมิครับนี่ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ กับ Isuzu mu X 1.9 DVD ตัวนี้ครับ นี่ครับ มีกล้องบันทึกด้วยนะครับคันนี้ ภายในดำอย่างนี้เลยครับ ตามสไตล์ Isuzu ครับ ดูเรียบๆครับ แต่สวยครับคันนี้ตัวเหลี่ยมตัวสันครับ คมชัดครับ ลวดลายฝาประตูครับ สภาพสวยมากครับ เบาะหนังตึงๆอย่างนี้เลยครับนี่ เบาะหนังสภาพสวยครับ ใครที่ตามหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 680,000กับอีก 5,000 ครับ คันนี้ นี่ครับ คันนี้ 685,000 นะครับ กับเลขไมล์ 28,410 กิโลครับ มาพร้อม ฟังก์ชันครบครันครับใครที่ตามหาอยู่ครับ รถปี 2016 ครับ นี่ครับ กับ Isuzu D-Max 1.9 DVD คันนี้ครับ นี่ครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าครับ เดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องครับ สวยไม่แพ้กันครับ ชมภายในห้องเครื่องนะครับ ตัวห้องเครื่องสวยๆอย่างนี้เลยครับ คันนี้ขึ้นลงสบายครับ บันไดข้างสูงๆอย่างนี้เลย ตัวเหลี่ยมตัวสันครับคมชัดครับนี่แทบไม่มีการแกะเลยนะครับคราบยังขึ้นอยู่เลยนี่แน่นปึ๊กเลยครับ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมรอยต่อเดิมโรงงานครับ นี่รอยต่อเดิมเม็ดอาร์คเดิมโรงงานครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เดี๋ยวชมภายในห้องเครื่องครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ สวยๆดุๆอย่างนี้เลยกับ MU-X คันนี้ครับ 1.9 DVD ครับ นี่ภายในห้องเครื่องครับ แขนเดิมคานเดิมครับตำหนิเม็ดอาร์คเดิมครับแผ่นเพจเดิมๆครับ นี่แผ่นเพจเดิมๆครับคานหน้าเดิมๆ นะครับเพิ่มความปลอดภัยด้วยปั๊มเบรก ABS นะครับ นี่ฝากระโปรงสวยๆครับแผ่นกันความร้อนสภาพสวยครับสติกเกอร์เดิมโรงงานครับ นี่คำเตือนต่างๆอยู่ครบครับ ตัวห้องเครื่องครับเป็นตัว DDI ฟ้านะครับคันนี้เป็นเครื่อง 1.9 ครับ นี่ครับรอยแต้มสีรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครับ ห้องเครื่องแห้งๆครับไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มครับคันนี้ ใครที่ตามหาอยู่โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 685,000 ครับกับ Isuzu mu X 1.9 DVD ปี 2016 ตัวนี้ครับ รถสวยๆกำลังรอท่านอยู่นะครับ แล้วเจอกัน